ทั้งหมดจัดแถว
เอ
เอ้
อัปปะเจเฮ
ทหารเหมือนจะหลับเลยพลทหารทั้งหมดจัดแถว
เอ
ไปเอาตังค์ไปซื้อข้าวกินก่อนไป เหมือนพลทหารจะหิวข้าว อ่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในแมปภัยพิบัตินรกแตกอะไรสักอย่างในเกม Roblox นะครับก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันแต่ว่าช่วงนี้เบื่อ Free Fire เราก็จะหาอะไรแปลกๆเล่นนะฮะ
ไอพี่ map map ต่อไป
อันนี้คือ map ต่อไปใช่ไหม
เราไป ใช่เรากำลังจะไปเล่นเนี่ย
map map
Prison
มาแล้ว
map คุก
อ๋ออันนี้อะไรเนี่ย
เรือนจำ
เรือนจำ
ติดคุกเหรอโดนคดีอะไรอ่ะเฮ้ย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 ซึนาโมะมา อันนี้เราต้องทำยังไงครับต้องขึ้นข้างบนเหรอ
มันไม่รู้พี่มันสุ่มอะไรอะสภาพอากาศมรสุม
ใช่
อ๋อมันไม่ใช่สึนามิมันเป็นเมฆหรือเปล่าดูแล้วมันน่ากลัวมากเลยนะมันเป็นคล้ายๆก้อนหรือว่าจะเป็น
ไอ
ยู เอฟ โอ มาดูดคนขึ้นไป
ตกตกเลือดลดด้วย
ต้องรอดู
อุ้ยหนาว
เออหนาว
โอ้ยโอ้ยโอ้
หนาว
หนาว
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ
เข้าที่อบอุ่น
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้ามาเข้ามาเข้ามาทำไมเข้าบ้านแล้วฝนยังตกมาอยู่อะ
อ๋อต้องอยู่ข้างในมั้งพี่อันนี้
เข้าอีกเข้าอีกตรงนี้มีเครื่องอะไรไม่รู้เอ้ยฝนหยุดตกแล้ว
เฮ้ยมันอยู่แล้ว
โอ้ยฝนเข้ามาอีกแล้ว
เข้ามาที่กำแพงเนี่ยผมหายอ่ะ
โอเค
ไอ้นี่มันอะไรเนี่ยคุ้นๆนะเนี่ยนี่ในคุกเนี่ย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 ไอ้ป้ายไอ้ป้ายขีด
เอ้ย ถ่ายรูปเธอเลยรูปไอ้นี่ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
<laughs> ถ่ายรูป
ไปยืนดิไปยืน
เอ้า โดนขัง
ไอ้อะไรขาวจั่ว
เอ้าพอเข้าไปทำไมโดนดูดหายไปเลยอ่ะ
อุ้ยเป็นนักโทษพี่ มาเป็นนักโทษพี่
เป็นนักโทษ
พี่เป็นนักโทษไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
เอาเหรอ
ใช่พี่ติด
เอาเราก็คงต้องตามเพื่อนไปแล้วแหละไป
ผมโดนขัง
พี่ผมถ่ายรูปให้บับคอย <laughs> ขาวจั๊ว
บรับ
เอาใครอยู่ตรงข้ามนั่นเหรอ
เอาเปลี่ยนเป็นชุดสีส้มซะงั้นโดนทำประวัติใหม่ใช่ไหมแล้ว
ใช่พี่
ตามด้วยโอ้โห
ออกจากห้องขังยังไงแล้ว
สองสองสี่สองสามหก
อ๋อออกทางนี้โอเค
ใช่พี่
ไอ้ว่าไงเพื่อนโดนคดีอะไรมา
เออขโมยใบถ่อมไม่ยอมแบ่งเจ้าของบ้าน
โอ้เพื่อนนี่เป็นคนฝรั่งแน่เลยดูจากสำเนียงแล้ว
โอ้ผมผมพูดไทยไม่ค่อยชัดโอ้ย
แล้วพูดภาษาอังกฤษล่ะ
โอ้สักกิดไม่ได้เลย
โอเครู้เรื่อง
อ้าวแล้วก็เป็น
ผ่านแล้วพี่
เรารอดแล้ว
เอาผ่านแล้วเหรอยังไม่ทันได้เล่นอะไรเลยไปติดห้องขังแป๊บเดียว
พี่
เอาตัวแตก
ชุดยังอยู่พี่
เราได้ชุดใหม่แล้วพี่
เฮ้ยไอชุดที่อยู่ใน Squid Game Free Fire ไงสีเนี้ย
ใช่
เอาละแมปต่อไปซันนี่อะไรสักอย่างมาอีกแล้วนึกว่าคลื่นสึนามิใช่หรือเปล่า
บอกมาอีกแล้ว เฮ้ยอันนี้ฟ้าผ่าเปล่าเนี่ย
เหมือนเดิมพี่เมฆอย่างนี้
เมฆอย่างนี้เข้าข้างในไหมเข้ามาเข้ามา
มามามา
เอาปีนขึ้นข้างบนนะ
พี่ขึ้นได้ปะเนี่ย
มาแล้วแก๊งขโมยเงาะ
ขึ้นได้พี่ ชั้นสองพี่ขึ้นชั้นสองพี่พี่
ขึ้นชั้นสองเอาขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
ขึ้นมาอยู่โอ้ไอ้ไอ้คนสองคนนี้มันทำอะไรกัน
ไหน
เนี่ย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 
เขาก็มาจูจีกัน
ผลักผลักผลักไม่ผลัก ผลักได้ไหมวะ
เรามา
ผักตกทะเลได้ไหม
ขวาง มันไม่ให้ผลัก
อันนี้
มาแล้วพี่มาแล้ว
อุ้ย
Thunderstorm อุ้ยอุ้ย
อุ้ยฟ้าผ่าอุ้ย
ฟ้าผ่า อุ้ย อุ้ยอุ้ย
อุ้ยใครหัวล่นต่อหน้าต่อตาเลยเมื่อกี้
ลงข้างล่างลงข้างล่าง
เอ้พี่ผมไม่กลัวหรอกฟ้าแค่เนี้ย
เออ
แน่จริงก็พาตรงโอ้โหหลังคากระเด็น
โอ้ ไอคนข้างๆโดน
โอ้โอ้ตึกถล่ม
โดนกระเบื้องหล่นใส่หัว
อุ้ยอุ้ยฟ้าผ่า
อู้ เออใครไหวออกไปก่อนเลยพี่ไม่ไหวพี่ขอหลบอยู่ข้างใน
ว้า
อุ้ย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  โอ้ยหลังคา หลังคาล่น
หัวล่นหัวเดี๋ยวหัวล่น
อันนี้แมปนี้มันคือโอ้
โอ้หัวล่นเลย พี่หัวล่น
ใครโดน
ผมโดน
หัวล่น
หัวล่นเลยใช่ไหม
ไม่แก๊งขโมยเงาะ
เอ้ย
หันไปดูในบ้านแป๊บเดียวหัวล่น
โอ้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 ย หัวล่นเลย
รถรถรถยังไม่ตายตอนนี้อยู่ในบ้านอยู่
ไหนออกมาข้างนอกเถอะข้างนอกอากาศดี
โอ้โห
ข้างนอกเนี่ยสูดอากาศเข้าให้เต็มปอด
เออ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 
เดี๋ยวได้หัวล่นโอ้โห
เอา
หัวล่น
ไม่ได้โดนฟ้าผ่านะโดนกำแพงบ้านปลิวใส่
เอ๊ะ
จบการวัยรุ่นเอฟ
พี่เอ้ยรถรอด
เอฟ ไอ้รถร้อน
ใครรอดนะให้รถรอด
ไอ้รถไม่หัวล่น
อยู่ไหนกัน
นี่พี่อยู่ตรงมนุษย์ลูกโป่งชั้นล่าง
ขอเล่นหน่อยเฮ้ย
ไม่เล่นจะเท
ตัวเล็กจังอะ
ไม่เล่นจะเท
ตัวเล็กน่ารักจังอะ
ตัว เฮ้ยผลักผลักลงข้างล่างได้ปะดันไปดิ ดันดันดิดันดิดันดิ
ด่านต่อไป
ไปไปไหน
หนีหนีหนี หนี
ไอ้เด็กนี่เอ้าโอ้ขีดก่อสร้าง
เอา
ด่านต่อไป
ด่านนี้ดูจากทรงแล้วก็น่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าที่ยังสร้างไม่เสร็จ
ขับรถได้นี่พี่
จะขับแมคโคร
เฮ้ยไปแก๊งเราไปยึดแมคโครอ๋อแมคโครมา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 แมคโคร
นี่นี่พี่โอ้อะ อ้าว
นี่แมคโครคันนี้มาเร็วเออนี่
อะไรพวก
อ้าว ผมตาย
เอาเป็นไรตาย
อ่ะ
อ้าวไม่รู้
โคทับตายหรือ
แมคโครทับตายเหรอ?
อะไรเนี่ยมรสุม
แมคโครทับ
อะไรเนี่ยภัยพิบัติมาแล้ว
ทำไมตายทุเรศจังแมคโครทับตาย ภัยพิบัติยังไม่ทันมาตายซะแล้ว
เขาเรียกว่าหัวหล่น <laughs> หัวหล่น
อ่ะพี่ผมขับเคนรถเคนแล้ว
เฮ้ย ขับ
ไอ้รถ
เอ้
ได้ด้วยเหรอ?
อย่าทับ
ยไปไปรถเคนขึ้นหลังคารถเคนมาไปเอารถเคนไปชนในคันข้างหน้าให้ลงน้ำที นี่คนจริงนะมันต้องอยู่ปลายเคนแบบนี้บอกเลยว่าไวรัสโคโรนาก็ทำอะไรข้าไม่ได้ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเอาเคนลงน้ำรู้สึกใจคอไม่ค่อยดี
ไอพี่มันเหมือนแจ็คกับโรสไงพี่มันต้องอยู่ปลายเรือ
แจ็คกะโรดเอ้ย แจ็คกะโรดหรือแจ็คกะหล่น โธ่ไม่น่าเลยภัยพิบัติยังไม่ทันมาตายเพราะรถเคน
พี่เห็นผมป่ะ
ไหนถ้าเกิดว่าตายแล้วมันมาอยู่ตรงไหนก่อนดีกว่า
เอ้า ผ่านเฉย
เอาผ่านแล้วเหรอยังไม่ทันได้เจอกับอะไรเลยเมื่อกี้
นี่พี่วงล้อมรสุมพี่อยากได้ก็หมุนวงล้อเพิ่ม
ใช่
มรสุมวิบากกรรมอะไรเพิ่มเลย
วงล้ออันเนี้ยเหรอ
ใช่พี่มันจะสุ่มอย่างเช่น
มี power up กับ later อ้าวไม่ทันแล้วใช่ไหม
ไปแล้วไม่ทันแล้วใช่
แล้วเริ่มด่านต่อไป
อ้าวเดี๋ยวด่านนี้จบก่อนเดี๋ยวเราจะกลับมาหมุน
เฮ้ยด่านเดิมอีกแล้ว
อ้าวอันเดิมอันเดิม
เอ้านี่มันด่านเดิมนี่นะเฮ้ยเรามาเข้าท่อนี้กันดีกว่านี่
ด่านเดิม ตอนไหนพี่
ท่อเนี้ยท่อยาวๆเนี่ย
รอท่อรอท่อ
เอาเอาท่อเอาท่อล่างสุดขาไปมุดเลยมุดเลยไปไปวัยรุ่น เอฟ เอฟ โอเคอย่าตดนะเหม็นนะ
ใครเด็กคนนี้ใครเด็กชื่อชมพูเนี่ยอื้อหือ
ใคร ใครเนี่ยนอนดูด้วยว่าเขาอยู่กันกี่คน สี่หนึ่งไม่ถือว่าลุมนะ
เนาะ
เขาเรียกอะไร
นั่นนอนหนีเลย
โอ้โหเดี๋ยวไปขู่ไปขู่ไอ้รถมันไปขู่เข้าเสื้อเสื้อยังเสื้อยังโทษอยู่เลย
ไฟ keep distance from the fire เขาบอกว่าให้อยู่ใกล้ๆไฟแล้วจะรอด
ไฟเออ หนาวเปล่า
หนาวเหรอใช่เหรอ
ใช่เดี๋ยวมันจะหนาวตายเราต้องไปอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวมันจะมาจากฟากฟ้านี่ไงไฟมาแล้วนี่มาเป็นก้อนเลย
แล้วไฟอะอยู่ไหนอะ ไหนออกมาแล้วอยู่
เนี่ย เราต้องเข้าไปอยู่ใกล้ๆไปเลยไปใครไหวไปก่อนเลย
ผมว่าผมว่าไม่ใช่
มันลาวาหรือเปล่า
มันจะมาถึงตรงที่เราอยู่หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยมันลามไปถึงบนตึกแล้วว่ะ
เฮ้ยมันมาแล้ว
เอ้ยเราจะไปไหนอะถ้าเราลงเราก็ตายหัวหล่นแน่ไม่ต้องห่วงดูตึกค่อยๆพังลงต่อหน้าต่อตา มันไม่ไหลมาทางนี้เหรอมันง่ายไปมั้งแบบนี้
อ้าวผ่านแล้วพี่
อ้าว
โอ้โหคนรอด <chuckles>
ขนาดนั้นเลย
มันง่ายไปอ่ะเดี๋ยวรอบนี้จัดให้สูงสุดระดับที่เท่าไหร่
มันมันต้องหมุนเพิ่มเรื่อยๆสูงสุดสิบมั้งพี่
เรื่อยๆใช่ไหมเอาไปก่อนหนึ่งขั้น โอเคทันไหมเนี่ยซันนี่
ทันทัน ถ้าหนึ่งก็เพิ่มเป็นมันก็สอง นี่
โอเคตอนนี้
นี่ระดับสองแล้ว
สองแล้ว
เพิ่มเป็นระดับสองแล้ว
ก็
อ่ามาดูกันว่าระดับสองมันจะโหดขนาดไหนมรสุมมาแล้วเข้าข้างในก่อนเร็วพวกเรา
มรสุม
พี่หาผมเห็นไหม
มรสุมวิวิบากกรรมอุ้ยหนาว
แอบแอบแอบ
ไปไหนดีพี่ขึ้นขึ้นชั้นสองไหม
ไหนดู
เรา
หนาวหนาว
เฮ้ยอันนี้มันไปห้องนักโทษได้ไม่ใช่เหรอได้ปะ
อืมไม่ได้
ไม่ได้พี่มันเป็น
ไม่ได้
คนละด่าน
ด่าน
เป็นด่านเป็นแมปพี่
คนละด่านใช่ไหมหิมะมามี
นี่
หิมะ
สึนามิด้วยอ๋อถ้าเลขสองก็คือว่าจะมีภัยพิบัติสองอย่างใช่ไหม
เฮ้ยอย่า
ใช่พี่
โอ้เอ้ยพายุหิมะอุ้ย
โอ้
เศษเหล็กปลิวอุ้ยเสาล่น
ย เออ
ขนาดเสายังล่นนับภาษาอะไรกับตี้เรา
จะหัวหล่น
สาวคนนี้อีกแล้ว
เข้าใจแล้วน้องจ๋าน้องจ๋าสาวขอก่อนเลยขอก่อนเลย
โอ้ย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 สึนามิมาเหี้ยแล้ว
เอ้ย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 
เออเอาหัวหล่นเลย
ตายหมดยกแก๊งนี่แค่ระดับสองนะเอาแล้วพอจบคือว่ามันก็จะ reset เป็นศูนย์อีกครั้งหนึ่งเหรอ
ใช่พี่
อ่ารอบนี้พี่บวกไปอีกหนึ่งร้อย Power up เป็นสองร้อย Power up ไปอีก สามร้อย เอ้าไม่มีมันบอกว่าคุณตังไม่พอกรุณาไปเติมเงิน
เสียตังค์โอ้ยพี่มีคนรอดด้วยสองคนโอ้โห
โอ้โห
ยังมีคนรอดอีกเหรอ
โอ้โห
เอ้ยตึก
ใครไม่รู้ที่หนึ่งเอาตัวโอ้ยบริษัท Roblox เลย
เอาละด่านนี้เป็นออฟฟิศของชาว Roblox มีสองตึกให้เลือก น่าจะเป็นตึกใบหยกคู่ขนาน
เราจะเลือกตึกไหน
เราไปตึกไหนดีปะเราไปตึกขวากันมะ ขึ้นเลย ไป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 
บนยอดเลยพี่
ยืนทำอะไรกันนะเพื่อน ภัยพิบัติมาแล้ว วิ่งเร็ว
โอ
โอ้ย
้
อะไร
โอ้อะไรตกเนี่ยลูกเห็บหรือเปล่าเนี่ย
ปิง
พายุทรายเหรอ
เอ้ย ผู้สาวคนนี้มาอีกแล้วเหรอ อาจจะติดใจนะวิ่งตามติดเลย ไปขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีกเร็ว
ไปอีกแล้วพี่โอ้จัดไปพี่
ขึ้นอีก เดี๋ยวสึนามิมา
โอ้อะไรวะเนี่ย
โอ้ยพายุทราย ให้ระวังวัตถุบินได้ ระวังหัวโล้นด้วย
เฮ้ยขึ้นดินขึ้นดินขึ้นดิน
ขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีก เอ้ยอย่าเบียดกัน โอเค
สวัสดีจ้าน้องสาวพี่ขอเกาะหน่อยนะน้องสาว
น้องสาว มาแล้ว
พี่ขอเกาะหน่อยนะ
โอ้โอ้
ขอสัมผัสได้ไหมจ๊ะ อย่ามาทะลึ่งเบเบผลักได้ไหมผลักตก
อันนั้นอันนั้นน่ะสินั่นน่ะสิ
ผลักตกตึก เฮ้
เอ้ยเอ้ย
ย อะไรอะไร อะไร อะไร อะไรปลิวมา ข้างล่างมีน้ำท่วมด้วยไหม ขอสัมผัสได้ไหมจ๊ะ
มันพายุ
อย่ามาทะลึ่งเบเบ
เพลงสมัยไหน
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย อะไร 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 เส้นอะไร
สึนามิ
สึนามิสูงขนาดนี้เลยเหรอ
อยู่ข้างล่างพี่
ข้างล่างน่าจะไม่รอดกันแล้วแหละโอ
ผ่านมากี่ม้รสุมแล้วเนี่ย
ดูเศษไม้สิ เศษไม้ปลิวเป็นท่อนๆเลย มีหัวแตกกันบ้างแหละ
โอ้เต็มไปหมดเลยพี่
เฮ้ย
เอาผ่านแล้วเย
อ้าว้ ทำไมมันง่ายจัง
โอ้ยไอ้รอบ
เสียไปตั้งสองร้อย Robux
โลบัก
เอาอีกเอาอีก
อ่า
ตังค์หมด
หมดตูดแล้ว
เพิ่มเลขอีก
หมดตูดตั้งแต่รอบเมื่อกี้แล้ว เฮ้ย แต่ว่ามันยังเลขสองอยู่นะ
ใครหมุนอ่ะ
นี่ไง มันจะ reset เปล่า
ไม่ ผมก็ไม่รู้มาแล้ว
แผนที่ต่อไป
นี่นี่ ผู้หญิงคนนี้อยู่นี่เอ้า
ไอ้ผู้หญิงผู้หญิงไอ้
เออขอกอดหน่อยดิ
นี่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 
ขอกอดหน่อย กอดเลย
อ๋อนั่งเก้าอี้เด้อ
นั่งเก้าอี้
ว่าไงน้องสาวเอาพี่ขอกอดหน่อย
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง เรารีบขึ้นข้างบนเถอะไปเร็ว
อะไรพี่
เฮ้ยอันนี้มันน่ามันน่าจะฟ้าผ่าป่า
น้ำท่วมมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ขึ้นอีกได้ไหม
ไม่ได้เอ้ยได้ได้ได้
ได้
นี่บันไดอยู่ตรงนี้ เฮ้ย นี่มันคือแท่งอะไร แท่งไม้กายสิทธิ์หรือเปล่า น้อนคนนี้ตามมาอีก
อ่า เจอกันอีกแล้วน้องสาวพี่ขอกอดหน่อย
<laughs> ทอร์นาโด
โอ้พายุ
เทอร์นาโดอ่าแล้วเราอยู่นี่
โอ
เราอยู่ข้างบนจะรอดไหม
โอ้ย
้
รอดแหละ เพราะว่าเราไม่น่าจะโดนเศษอะไรปลิวใส่นะ
โอ้พี่ดูเอ
หรือเปล่าพี่
โอ้
้ย
ว้ายพี่หัวล้น
หัวล้น
ยังพี่ยังพี่ยังไม่ตายยังแค่
เอ้ยหมวกเอฟพี่หาย
แค่วิกหลุดพี่หัวล้นเฉย
วิกหลุดวิกหลุด
หมวก เอฟ หายไปไหน โอ้ หมวกใบตั้งแพง โอ้ยยังไม่ได้
ๆแค่
แค่หมวกหาย
หัวล้น
โอ้โห
โอ้ย
ใครใครเอาวิกกันเลยวะ
ทุกคน ยังอยู่ดีกันหรือเปล่า
เออรถรถรถกระแจกตายแล้วมา
อยู่พี่
ตาย
ตาย
ดูดูทอร์นาโดกันอยู่เนี่ย
สอง
ตายแล้วเหรอ เอาสมน้ำหน้า
ว้ายหัวล้นนี่หัวล้นจะไม่ตายนั่นหัวล้นตายอีอยู่ดีนี่พี่รักอย่าเพิ่งตาย
แล้วหมวกไปไหน ทำไมหัวเกรียนเกรียนอุ้ยอุ้ยอุ้ยพายุมา
พี่
ข้างหลังหลบเร็ว
ผู้หญิงก็ยังไม่ตายพี่อยู่นู่นนะหัวล้นอยู่นู่น
ยังไม่ตายเหรอ
ผู้หญิงหัวโล้น
หัวโล้นยกแก๊ง ยังรอดอยู่ เขาบอกว่าถ้าพายุมาเนี่ยให้เราแอบใต้ต้นไม้
ใช่เหรอพี่
เวลาเราปลิวไปเราจะได้ไม่เหงาไงไปพร้อมต้นไม้เลย
ไปผู้หญิงมาแล้วเนี่ยผู้หญิงตายแล้วเนี่ย
เอา
เอ๊
เอาผู้หญิงอยู่นี่
รอแล้ว
เย้
ได้หัวโล้นได้หัวโล้น
นี่พี่ผมยังหัวล้นอยู่เลยเนี่ย
เออ หัวพี่ก็ล่นนะดูดิ
<laughs>
เพื่อน เห็นหมวกฉันไหม หมวก F อ่ะ
บวก อา พี่
<laughs>
บวก อา
หมวก F ไม่มีมีแต่หมวก
ด่านต่อไป
R
เอา
ใครปรับวะ
มีคนกด
เฮ้ย
สอง
เออ
อุ้ย สาม เอ้ย นี่ไง พี พี แซด เด็กดีอีกแล้ว พี่ไปกดตอนไหนเนี่ย แสดงว่าไอ้ที่กดไปเมื่อกี้มันยังมีผลอยู่ แมปนี้เราลองขึ้นข้างบนมั่งดีกว่า เรายังไม่ได้ขึ้นเลย เรามัวแต่ไปไต่รถแท็กเตอร์อยู่ มาขึ้นมาขึ้นมา ใครขับรถเคน เอ้ย ไม่ขึ้น
เอ้ย
เอ้ย เอารถมา จะไต่ขึ้นข้างบน มาแก๊งเราขึ้นไปที่โครงส้มข้างบนสุดเลย ขึ้นทางไหนอ่ะ
ขึ้นไหนขึ้นไหน
ตัวนี้
โอ้ย
พายุมาแล้ว
มา
คิดถูกหรือเปล่าที่จะขึ้นข้างบน
โอ้ยปัง
อยู่ใต้ตึกก็ไม่น่า
พัดอ้ออ้อ
โอ้ยแผ่นดิน
จะรอด โอ้
อ้อ
ยไหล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 
แผ่นดินไหวแผ่นดินไหว
พูดเก็ต
โอ้ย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 
โอ้ยหัวล้นพี่ผม
โอ้ย เออหัวล้น
นี่ตาย ไอ้รถไอ้รถมันไม่ตายพี่
โอ้ย
พี่เรียบร้อยแล้ว ลาก่อนทุกคน
เอ้ยดีจ้าพี่
โอ้ย
ไอ้
โอ้ย
เรียบร้อยสองศพ
แหละแต่หัว
เอ้ย
เออ
พี่ได้หมวก
หล่น
F กลับมาแล้ว
อ๋อ
เออ เยี่ยมยอด
ได้วิก ผมได้วิกใส่หัวพี่ วิกหลุดพี่
เฮ้ยนี่ผู้สาวก็ไม่รอด
กลับมาเลย
อ่า ผู้สาวรู้สึกจะตามติดเลยนะ อาจจะถูกใจเกงปีกนกหรือเปล่า อันนี้คือว่าเราก็ต้องรอให้จบด่านนี้ก่อนใช่ไหม
ใช่
อ่า
เราขึ้นไปชมวิวข้างบนดีกว่า
ไปพิบัติให้หมดก่อน
อย่าให้รู้นะใครกดภัยพิบัติเพิ่มมาเมื่อกี้ อุ๊ย
เออ
ปั๊ม
แบบนี้ยังไม่ได้เล่นเลย
ปั๊มปั๊ม
เฮ้ย เราไปป้ายโฆษณาข้างบนกัน ขึ้นไปได้ปะ
ตรงไหนอ่ะ
แล้วเนี่ย ป้ายโฆษณาสูงๆอ่ะ
มันจะแข็งโอ้ยเมฆ
ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้พี่ขึ้นได้
ขึ้นได้เหรอ
พายุเหรอ
ไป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  มาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว
ไปเลยไปเลย
มาเร็วแก๊งหัวโล้นเร็ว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 
เพราะว่าเสามันจะแข็งเลยใครร่วง
เออหัวหล่น
ไอ้แจ็คหัวหล่น
เย้ ขึ้นมาถึงแล้ว ข้างบนอากาศดีมากเลย
พี่ผมหัวหล่น
แจ็ค ไอ้แจ็คหัวหล่น
หัว ไอ้หัวโล้น
ขึ้นขึ้นไปตรงช่องไง
หล่นอยู่คนเดียว เอาเราไม่พาผู้สาวขึ้นมาด้วย ผู้สาวหลงทางแล้วแน่เลย
เอ้ย ภัยพิบัตินั้นคืออะไร
โอ้โหฟ้า
Thunderstorm โอ้ย Don't stand in the open or in high เขาบอกอย่าอยู่ที่สูง
อ้าว
อย่าอยู่ที่สูง
เราก็อย่าเพิ่งเออ
ลงเร็วลงเร็ว ลงเร็ว เร็วเร็ว
ตีแล้วพี่เดี๋ยวหัวหล่น
ลงยังไงอะ
โดน พี่
ลงยังไง
พี่กระดึบกระดึบลงมา
เร็วๆพี่โดนเลยพี่
เร็ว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  จะลงหรือจะขึ้น เอ้ย จะขึ้นหรือจะลง
หัวล้น หัวล้น
โอ้โดน รถตายแล้ว
ไอ้ไอ้รถหัวล้น
มันอยู่ตรงบันไดมันตายได้ไงอ่ะ เอาละครับก็ประมาณนี้สำหรับ Roblox map ภัยพิบัติอะไรสักอย่างก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับถ้าเล่นไปเรื่อยๆมันก็จะวนไปเรื่อยๆนะฮะก็ประมาณนี้ละกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ